นะครับพบกับผมนะครับสร้างไฟนะอะไหล่ซิ่งมานี้ดีแม็กเก่านะครับ ดีแม็กเก่ามีอาการไฟโชว์มา อันดับแรกเลยก็คือ ลูกค้านะครับ แนะนำลูกค้าเป็น อุด EGR ซื้อนะครับอุด EGR ยกเลิกแต่ว่าลูกค้าอยากเพิ่มเติมนะครับล้างท่อรวม ID ไปเลยนะครับก่อนที่จะอุดก็คือ ล้างท่อรวม ID อุด EGR พร้อมท่อน้ำมันนะครับของ D-Max ตรงหล่นแล้วก็มี ยกเลิกระบบ EGR นะครับทำการ remap ยกเลิกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวให้ช่างโป่งนะครับทำการถอด ID ออกมาล้างนะครับล้างด้วยระบบยิงทรายนะครับเดี๋ยวจะถอดออกมาเบิ่งคราบเขม่าอุดตันนะครับทางเดิน ID นะครับทางเดินอากาศมันจะอุดตันทำไมนะครับสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ200,000กว่าโลนะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ประมาณ โอเคถอดแบตแล้วบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวใส่แบต จังมา on เบิ่งกันเลยเลขไมล์200,000กว่านะครับเดี๋ยวทำการถอด ID เลยครับ นี่ครับสำหรับ ท่อรวม ID D-Max นะครับ เลขไมล์ประมาณ200,000กว่าโล สภาพนี้เลยนะครับ รูช่องวัดทางเดินอากาศนะครับ นี่ครับคราบเขม่า ซองเมืองนี่นะครับ คือว่าอยากตันเติมหนึงนะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดล้างด้วยระบบยิงทรายนะครับ ล้างด้วยระบบยิงทรายน้ำเดี๋ยวไปเบิ่งช่อง port นะครับ นี่นะครับในช่อง port ID ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ เขม่านะครับเขม่าที่มันอุดตันอยู่ในช่อง port เกาะน้ำขาบแบบนี้นะครับก็จะ ขูดทำความสะอาดให้นะครับล้างทำความสะอาดให้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตอนล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคราบเขม่าเหนียวๆนะครับนี่แหละมันไปอุดตันอยู่ทางเดิน ID นะครับ นี่ครับถ้าอุดตันหลายๆก็หนึ่งอ่ะ รู้สึกได้เลยว่ารถอืดลงนะครับ อืดลงผิดปกตินี่แหละ คือเขม่าอุดตันนะครับ เดี๋ยวจะล้างยิงทรายให้นะครับผม
ก็ได้ทำการล้างยิงทรายน้ำเสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ ใสๆแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของช่อง port ไอดีนะครับผม เราก็ได้ทำการ ล้างให้เสร็จที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ เดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่ ล้างให้ใสๆแบบนี้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราทำการประกอบให้ลูกค้ากันเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการปิดโค้ดนะครับผม ปิดโค้ด EGR กับทางร้านเราก็จะใช้คอมพิวเตอร์ในการปิดโค้ดนะครับผมนี่ โอเคครับผม
นะครับ ล้าง ID ดีแม็กเก่านะครับก็จะเซตคำแน่นะครับรอบคำคันสุดท้ายออกมาลองรถกับลูกค้านะครับผมตอน ลองครับเบิ่งนะครับ หลักๆเลยคือไฟโชว์หน่อย ไฟโชว์รถเหยียบบ่ออกนะครับอันนี้ครับแนะนำลูกค้า ล้างท่อรวม ID อุด EGR แล้วก็ยกเลิกระบบ EGR ไปเลยครับก็คือปิดโค้ด EGR บ่มีปัญหาเรื่องไฟโชว์นะครับยกเลิกไปแล้ว ก่อนจะส่งงานเขาก็จะออกมาลองรถลูกค้านะครับลองขาเบิ่งมันปกติบ่ มันขี่ปกติบ่เพราะว่าที่แรกเลยไฟโชว์อย่าบ่ออก ลองออกไปทางเส้นสำโรงก็ได้ ออกซ้ายไปทางปตท. ขับขี่ไกลๆแน่ ลองเหยียบเบิ่งอ้าย เหยียบเบิ่งว่าหนึ่งอะ พวกแป๊บน้ำมัน พวกอันนี้มันจะรั่วจะซึมบ่นะครับ คือบัดเอาไปใช้งานจริง บางคันก็มีซึม ก็ได้กลับมาแก้จั่งซี้นะ ลองขี่เบิ่งครับ แต่ท่อไอดีอ้ายเห็นบ่ ตอนถอดออกมา ได้ หาเบิ่งในคลิปก็ได้ อยากตันเลยล่ะของเจ้า 200,000 กว่าโล
โอ้
อ้ายอยู่ไกลอยู่บ่
บ่ครับ ผมอยู่ตรงทางไปศรีสะเกษนี่ครับ เส้น
มัน
บุ่งหวาย
อยู่บุ่งหวาย
ครับ
บ่ไกลหรอกครับ นะครับ ไปลองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตรวจเช็คงานนะครับ ตรวจเช็คงานก่อนที่จะส่งงานลูกค้านะครับ ก็คือเช็ครถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จะมีเสื่อนะครับ แถมให้ลูกค้าหนึ่งตัวนี่นะครับ เสื่อของทางร้านครับผม เดี๋ยวผมเบิ่งหลังให้ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจอยากมาล้างท่อร่วมไอดี อุด EGR นะครับ หรือว่าจะมาเซอร์วิสต่างๆ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวารินครับผม โอเค ขอบคุณครับ เอาเลย